ในงานแต่งสุดหรูของเศรษฐีหนุ่มผู้มีทุกอย่างในชีวิต แต่เมื่ออดีตภรรยาปรากฏตัวพร้อมเด็กน้อย5คนที่หน้าเหมือนเขาอย่างกับพิมพ์เดียว เสียงหัวเราะในงานกลับกลายเป็นความเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้อง ไม่มีใครรู้ว่าความลับที่ถูกซ่อนมาหลายปีกำลังจะถูกเปิดเผยในค่ำคืนนั้น เขาจะทำอย่างไรเมื่อความจริงที่เขาไม่เคยรู้ กลับมายืนอยู่ตรงหน้าในรูปลักษณ์ของลูกๆทั้งห้าที่เรียกผู้ชายคนอื่นว่าคุณลุง เศรษฐีหนุ่มชื่อก้องภพจัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ในโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ แสงไฟระยิบระยับสะท้อนจากโคมคริสตัล เสียงดนตรีคลอเบาๆเพิ่มความอบอุ่นในบรรยากาศแห่งความสุข แขกผู้มีเกียรติต่างแต่งกายหรูหรา เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะแผ่วเบาอยู่ทั่วห้องโถง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เจ้าบ่าวผู้มากด้วยทรัพย์และชื่อเสียง แต่ภายในใจของก้องภพกลับสั่นไหวอย่างประหลาด เขาแอบรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม แม้จะยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายเขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อเสียงประกาศดังขึ้นแจ้งว่ามีแขกพิเศษมาร่วมงาน ก้องภพเงยหน้าขึ้นด้วยความสงสัย สายตาของทุกคนหันไปยังประตูใหญ่ของห้องจัดเลี้ยง หญิงคนหนึ่งในชุดเรียบง่ายก้าวเข้ามา เธอคือลินดา อดีตภรรยาที่เขาเคยทิ้งไว้เมื่อหลายปีก่อน ผมยาวดำขลับของเธอสะท้อนแสงไฟอย่างงดงาม แววตานิ่งสงบแต่แฝงด้วยความเยือกเย็น เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้อง ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะกล้ามาปรากฏตัวในวันแบบนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึงไม่ใช่การมาของเธอ ข้างหลังลินดาเด็กน้อย5คนเดินเรียงแถวตามมา แต่ละคนมีใบหน้าคล้ายก้องภพราวกับถอดแบบออกมา ดวงตาจมูกและรอยยิ้มเหมือนกันทุกอย่าง เสียงดนตรีหยุดลงกระทันหัน ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง ก้องภพยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก เหงื่อซึมออกจากขมับแม้ในห้องที่เปิดแอร์เย็นเฉียบ แสงไฟเหนือเวทีดูพร่าลงในสายตาของเขา ลินดายิ้มบางๆแล้วจ้องมองเขาโดยไม่พูดอะไร มือของเธอจับมือลูกคนโตเบาๆ สายตาเด็กๆ5คนจับจ้องไปที่ชายตรงหน้าอย่างสงสัย แขกบางคนเริ่มกระซิบถามกันว่าเด็กพวกนั้นเป็นใคร บางคนเบิกตากว้างบางคนยกมือถือขึ้นแอบถ่ายภาพ เสียงหัวใจของก้องภพเต้นดังยิ่งกว่าเสียงใดในห้องนั้น เขาพยายามจะพูดแต่ลำคอแห้งผาก ริมฝีปากสั่นเบาเหมือนคำพูดถูกกลืนหายไป ความรู้สึกบางอย่างตีขึ้นมาจากในอกทั้งกลัวทั้งสับสน เด็กคนเล็กสุดเงยหน้าขึ้นถามเสียงใส แม่นั่นคือพ่อใช่ไหม เสียงนั้นแทรกผ่านความเงียบ เหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจของก้องภพ แขกทุกคนหันมามองเขาเป็นตาเดียว เจ้าสาวที่ยืนอยู่ข้างๆจับแขนเขาแน่น มือของเธอสั่นจนรู้สึกได้ สีหน้าเธอซีดลงทันทีที่เห็นเด็กๆทั้งห้า แววตาของก้องภพเริ่มพร่า ทุกภาพความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว วันที่เขาเดินจากลินดาไป วันที่เธอยืนร้องไห้อยู่ตรงประตูบ้าน และคำพูดที่เขาเคยพูดอย่างเย็นชาว่าเขาไม่ต้องการชีวิตรวมกับเธออีก แต่วันนี้เธอกลับมายืนตรงหน้าเขา พร้อมกับสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในโลกใบนี้ พร้อมกับสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในโลกใบนี้ ลูกทั้งห้าคนที่มีเลือดเนื้อของเขาไหลเวียนอยู่ เสียงหายใจของก้องภพเริ่มหนักขึ้น มือทั้งสองข้างเย็นเฉียบเหมือนถูกจุ่มลงในน้ำแข็ง เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว สายตายังคงจ้องไปที่เด็กๆเหล่านั้นอย่างไม่อาจละไปได้ ลินดายืนสงบนิ่งตรงนั้น เธอไม่พูดไม่ร้องไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แต่ความเงียบของเธอกลับบาดลึกยิ่งกว่าคำพูดใดๆที่เคยได้ยิน แสงไฟจากเวทีส่องมาที่พวกเขา เหมือนเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งในช่วงขณะนั้น เสียงช้อนกระทบจานที่โต๊ะด้านหลังหยุดลง แม้แต่เครื่องปรับอากาศยังดูเหมือนเงียบไป ก้องภพพยายามจะพูด แต่เสียงของเขาออกมาเบาเหมือนเสียงกระซิบ พวกเขาคือ ลินดาเพียงพยักหน้าเบาๆ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า แต่แววตานั้นไม่ใช่ของผู้แพ้ เธอคือผู้หญิงที่ผ่านพายุมาอย่างสง่างาม เด็กชายคนโตเดินเข้ามาใกล้ ยกมือไหว้อย่างสุภาพ สวัสดีครับคุณลุง คำว่า คุณลุง ทำให้ก้องภพสะอึก หัวใจเขาร่วงวูบเหมือนถูกมีดบางๆเฉือนผ่าน เขามองหน้าเด็กชายคนนั้นอีกครั้ง ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าความเหมือนนั้นชัดเจนเพียงใด เสียงกระซิบของแขกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง บางคนเริ่มตั้งคำถามบางคนมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อสายตา ผู้สื่อข่าวที่มาทำข่าวงานแต่งเริ่มหยิบกล้องขึ้นมา แสงแฟลชวาบเข้าตาอย่างรัว เจ้าสาวของก้องภพเริ่มร้องไห้เบาๆ เธอหันไปถามเขาเสียงสั่น นี่มันเรื่องอะไรกันคะพี่ก้องเด็กพวกนั้น ก้องภพไม่ตอบ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ เขาก้าวออกมาจากเวทีเดินตรงไปหาลินดา แต่ระยะเพียงไม่กี่ก้าวกลับยาวนานเหมือนต้องเดินผ่านทั้งชีวิต ลินดายืนมองเขาโดยไม่หลบสายตา ฉันไม่ได้มาทำลายงานของคุณ เธอพูดเสียงเรียบ แค่จะให้คุณเห็นว่าสิ่งที่คุณทิ้งไว้เบื้องหลัง ไม่ได้หายไปไหนเลย คำพูดของเธอกระแทกกลางใจ ทุกประโยคหนักแน่นราวกับหินที่ถ่วงในอก ก้องภพยืนอึ้งไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะทุกสิ่งที่เธอพูดคือความจริงทั้งหมด เสียงฝนเริ่มตกกระทบกระจกนอกห้อง แสงฟ้าผ่าลางๆแวบเข้ามาในความมืด บรรยากาศในห้องกลายเป็นเยือกเย็นจนสัมผัสได้ เด็กหญิงคนหนึ่งดึงชายเสื้อของแม่ แม่เรากลับบ้านกันไหมหนูไม่อยากอยู่ที่นี่ ลินดาก้มลงยิ้มให้ลูก เธอลูบศีรษะเด็กเบาๆแล้วหันกลับมามองก้องภพอีกครั้ง ฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่า ความรักที่คุณคิดว่าทิ้งมันได้มันยังอยู่ตรงนี้ ในตัวของพวกเขาทุกคน คำพูดนั้นเหมือนดึงเอาอากาศออกจากห้อง ไม่มีเสียงใดดังขึ้นอีก มีเพียงเสียงหัวใจของก้องภพที่เต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก เขามองหน้าลูกๆทีละคน ภาพใบหน้าที่ละม้ายกับตัวเองทำให้ดวงตาเริ่มพร่า ความเสียใจถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นซัดชายฝั่งไม่หยุด ลินดาพาลูกๆหันหลังเดินออกจากห้อง ชุดเรียบง่ายของเธอพลิ้วตามแรงลมจากประตูที่เปิดออก เสียงฝนด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง หยดน้ำฝนกระทบพื้นหินอ่อนดังเป็นจังหวะ ก้องภพยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สายตาติดตามแผ่นหลังของพวกเขา เหมือนทุกก้าวของลินดาคือการตัดขาดระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เขาอยากจะวิ่งตามไป อยากจะเรียกชื่อเธอออกมา อยากจะกอดลูกทั้งห้าไว้ในอ้อมแขน แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงเจ้าสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เบื้องหลัง แขกหลายคนเริ่มทยอยออกจากห้องอย่างเงียบงัน บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความสุข กลายเป็นความเย็นชาที่ปกคลุมทั่วทั้งใจกลางงาน แสงไฟสวยงามที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลับสว่างจ้าจนแทงตา เสียงดนตรีที่ถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง ฟังดูเศร้าและไร้ชีวิตชีวาอย่างประหลาด ก้องภพยกแก้วแชมเปญขึ้นช้าๆ แต่มือกลับสั่นจนของเหลวภายในสั่นไหว เขามองภาพสะท้อนของตัวเองในแก้วนั้น ภาพของชายผู้ได้ทุกอย่างในชีวิต แต่กลับสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญที่สุดที่ไม่มีทรัพย์สินใดในโลกจะแลกคืนมาได้ ก้องภพยืนนิ่งอยู่กลางห้องจัดเลี้ยงที่บัดนี้ว่างเปล่า เสียงฝนข้างนอกดังประสานกับเสียงสายฟ้า กลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ลอยอยู่ในอากาศกลับเริ่มเจือกลิ่นความเศร้า เขาก้มหน้าลงมองแหวนในมือ มันเปล่งประกายภายใต้แสงไฟ แต่ในสายตาของเขามันกลับดูเย็นชาเหมือนก้อนน้ำแข็ง ภาพเด็กทั้งห้าคนยังวงเวียนอยู่ในหัว เสียงหัวเราะเสียงเรียกแม่ของพวกเขา ทุกเสียงเหมือนค้อนที่ทุบใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก้องภพยกมือขึ้นลูบหน้าเหงื่อและน้ำตาปนกันจนแยกไม่ออก เขาเดินไปนั่งที่มุมห้อง มือกำผ้าเช็ดหน้าแน่น สมองพยายามย้อนกลับไปหาวันที่เขาตัดสินใจทิ้งลินดา วันนั้นเขามั่นใจเหลือเกินว่าเงินชื่อเสียงและชีวิตใหม่คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ตอนนี้ความแน่ใจนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่กัดกินจิตใจ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ผู้จัดงานเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้า คุณก้องครับเราจะดำเนินงานต่อไหมครับ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ไม่ต้องเขาพูดเสียงแผ่วคืนนี้งานมันจบไปแล้ว เขาลุกขึ้นเดินออกไปทางประตูใหญ่ ฝนข้างนอกยังตกหนัก ละอองน้ำเย็นชื้นกระทบใบหน้า ชุดสูทราคาแพงเปียกชุ่มจนแนบลำตัว แต่เขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย เขาเดินตามรอยที่ลินดาและลูกๆเพิ่งจากไป รอยเท้าเล็กๆของเด็กๆปรากฏอยู่บนพื้นเปียกชื้น ก้องภพค่อยๆเดินตามรอยนั้นไปอย่างเงียบงัน แสงจากไฟถนนสะท้อนบนพื้นน้ำจนดูเหมือนเส้นทางในฝัน ใจของเขาเต้นช้าลง เหมือนทุกย่างก้าวเป็นการชดใช้บาปในอดีต เขามองออกไปเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพาเด็กๆเดินไปที่รถแท็กซี่ ไฟท้ายสีแดงของรถสะท้อนเข้าตาเขา ราวกับประกายไฟสุดท้ายในความมืดมิดของหัวใจ เขาอยากตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่เสียงกลับไม่ยอมออกมา ลมหายใจกลายเป็นไอเย็นในอากาศ และเมื่อแท็กซี่คันนั้นเคลื่อนออกไป หัวใจของเขาก็เหมือนแตกสลายตามไปด้วย ก้องภพยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางสายฝน ทุกหยดที่ตกลงมาบนหน้าเหมือนการลงโทษจากฟ้า เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ฉันทำพลาดไปมากจริงๆ เขาพูดเบาๆราวกับสารภาพกับตนเอง ในคืนนั้นเขาไม่ได้กลับเข้าไปในงาน เขาเดินไปเรื่อยๆตามถนนที่ฝนเทลงมาไม่หยุด แสงจากป้ายโฆษณาใหญ่ๆส่องสะท้อนบนใบหน้าเศร้าของเขา ทุกภาพของลินดาและลูกๆยังคงวงเวียนอยู่ในหัวไม่หยุด จนกระทั่งเขามาหยุดอยู่หน้าบ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านที่เคยเป็นของเขากับลินดา บานประตูไม้สีซีดบานหน้าต่างที่ปิดไว้แน่น ทุกอย่างเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ในวันที่เขาจากมา เขาเดินเข้าไปใกล้รั้ว กลิ่นดินเปียกฝนลอยเข้าจมูก ต้นมะลิที่ลินดาเคยปลูกยังออกดอกขาวสะอาดอยู่ตรงมุมรั้ว กลีบดอกบางส่วนร่วงลงพื้นผสมกับหยดน้ำฝน เขายื่นมือไปแตะรั้วเบาๆ รู้สึกถึงความเย็นของเหล็กและความหนักในหัวใจ ฉันไม่รู้เลยว่าที่นี่จะยังหายใจอยู่แม้ไม่มีฉัน เขาพึมพำเบาๆ เสียงฝนยังตกต่อเนื่อง แต่ในความเปียกชื้นนั้นเขารู้สึกถึงความจริงมากกว่าที่เคย ทุกอย่างที่เขาพยายามหนี กลับยืนรอเขาอยู่ตรงนี้ตลอดมา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ นิ้วค่อยๆกดเบอร์เก่าที่เขาเคยจำขึ้นใจ แต่เมื่อกดถึงตัวเลขสุดท้ายเขากลับลังเล เสียงฝนกลบความกล้าที่เหลืออยู่ในใจ จู่ๆไฟหน้ารถส่องมาจากถนนฝั่งตรงข้าม ร่างของลินดาและลูกๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอกำลังพาเด็กๆกลับเข้าบ้านหลังนั้น เด็กคนเล็กหันมาเห็นเขา ยกมือขึ้นโบกอย่างไร้เดียงสา หัวใจของก้องภพเหมือนหยุดเต้น เขาอยากจะเดินเข้าไปหา แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ เขามองดูพวกเขาเดินเข้าไปในบ้าน แสงไฟในบ้านสว่างขึ้นจากด้านใน อบอุ่นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยชีวิต ภาพนั้นแทงใจเขาลึกยิ่งกว่าความหนาวของฝน มันคือภาพของครอบครัว ครอบครัวที่เขาเคยมีแต่ปล่อยให้หลุดมือไป ก้องภพยืนอยู่นาน สายฝนค่อยๆเบาลง แต่ความหนาวในใจยังไม่คลาย เขาหันหลังกลับช้าๆ เดินจากไปโดยไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร แต่ในหัวของเขามีเพียงเสียงหนึ่งดังชัด เสียงของเด็กคนนั้นที่ถามว่า แม่นั่นคือพ่อใช่ไหม คำถามนั้นยังคงก้องอยู่ในใจ เหมือนคำพิพากษาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงคำถามนั้นดังสะท้อนในหัวของก้องภพไม่หยุด ราวกับมันกลายเป็นเสียงแห่งความจริงที่เขาไม่อาจหนีได้อีกต่อไป เขาเดินเรื่อยๆไปตามถนนที่ฝนเพิ่งหยุดตก พื้นยังชื้นแฉะน้ำฝนสะท้อนแสงไฟถนนเป็นประกาย ลมหายใจของเขาแผ่วเบาเหมือนคนที่หมดแรง ทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของก้องภพถูกถ่วงไว้ด้วยภาพของลินดาและลูกๆ ภาพรอยยิ้มของพวกเขาภาพดวงตาใสซื่อของเด็กๆ ทุกภาพคือการเตือนว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเขา แท้จริงแล้วมันเต็มไปด้วยช่องว่างที่ไม่มีสิ่งใดเติมเต็มได้ เขาเดินไปหยุดอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ฝนทำให้กลิ่นหญ้าและดินชื้นอบอวลในอากาศ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวเบาๆ เสียงน้ำหยดจากต้นไม้ดังประสานกับเสียงจิ้งหรีดไกลๆ เขานั่งลงบนม้านั่งไม้เก่า เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างจางๆจากแสงไฟเมือง หัวใจเขาเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมตอนนั้นเราถึงไม่เห็นค่าของเธอ ทำไมถึงเลือกเงินทองแทนคนที่รักเราจริงๆ ดวงตาของเขาพร่ามัวน้ำตาเริ่มไหลออกมาอย่างเงียบงัน เป็นครั้งแรกในหลายปีที่เศรษฐีผู้เย่อหยิ่งผู้นี้ร้องไห้ ไม่ใช่เพราะสูญเสียทรัพย์สิน แต่เพราะเพิ่งตระหนักว่าเขาสูญเสียหัวใจไปนานแล้ว เขานั่งอยู่ตรงนั้นจนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง สายลมเริ่มเย็นลงอีกครั้ง ไฟถนนดับไปบางดวงเหลือเพียงแสงสลัวส่องลงบนร่างของเขา เหมือนโลกกำลังบอกให้เขายอมรับความจริง จู่ๆโทรศัพท์ของเขาสั่น เบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนหน้าจอ หัวใจของเขาเต้นแรงเขากดรับทันที คุณก้องเสียงปลายสายเบาแต่ชัดเจน มันคือเสียงของลินดา เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ความเงียบระหว่างสองคนยาวนานจนได้ยินเสียงฝนตกซ้ำเบาๆผมขอโทษก้องภพพูดออกมาในที่สุด เสียงของเขาแตกพร่าเหมือนคนที่แบกรับความผิดมานาน ฉันไม่ได้โทรมาเพื่อให้คุณขอโทษ เสียงของลินดานุ่มแต่หนักแน่น ฉันแค่ไม่อยากให้คุณหลอกตัวเองต่อไป เด็กๆเขาถามฉันว่าทำไมพ่อไม่มาหา ฉันบอกว่าเพราะพ่ออาจจะลืมเราไปแล้ว ก้องภพกำโทรศัพท์แน่น ไม่ผมไม่ลืมผมแค่โง่เกินไป เสียงของเขาสั่นผมอยากเจอพวกเขาอยากขอโอกาสสักครั้ง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงลินดาจะตอบกลับมาเบาๆมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกคุณอาจลืมว่าเด็กๆเขาโตมากับอะไร พวกเขาไม่รู้จักคำว่าพ่อในแบบที่ควรจะเป็น ก้องภพรู้สึกเหมือนถูกแทงอีกครั้ง แต่เขาไม่หนีอีกต่อไป ผมยอมทุกอย่างขอแค่ได้เห็นหน้าเขาอีกครั้ง ขอให้ผมได้เริ่มใหม่แม้เพียงในฐานะคนแปลกหน้าก็ได้ เสียงลมหายใจของลินดาแผ่วผ่านปลายสาย ถ้าคุณพูดจริงพรุ่งนี้เช้ามาที่บ้านหลังเดิม แล้วสายก็ตัดไป ก้องภพยังคงถือโทรศัพท์แนบหูอยู่ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ฝนหยุดตกแล้วแต่ความรู้สึกในใจยังไหลไม่หยุด รุ่งเช้าแสงแดดแรกของวันส่องผ่านม่านเมฆ เขายืนอยู่หน้าบ้านหลังเก่าที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน เสียงนกเริ่มร้องในต้นไม้ใหญ่ กลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยออกมาจากในบ้าน เขายกมือขึ้นจะเคาะประตู แต่มือกลับสั่น หัวใจเขาเต้นแรงราวกับเด็กที่กลัวการตัดสิน ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ ลินดายืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเธอดูอ่อนโยนแต่มีร่องรอยของความเหนื่อยล้า แสงเช้าส่องผ่านเส้นผมของเธอจนดูเหมือนมีแสงอุ่นอบรอบ เธอไม่พูดอะไรเพียงถอยให้เขาเดินเข้ามา ในบ้านอบอุ่นกว่าที่เขาจำได้ มีเสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากห้องในสุด เสียงที่เขาเฝ้าฝันถึงตลอดทั้งคืน เด็กทั้ง5คนวิ่งออกมา หยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขา แววตาเต็มไปด้วยความสงสัยและระแวดระวัง ก้องภพทรุดตัวลงนั่ง พยายามกลั้นน้ำตา พ่อขอโทษนะ เขาพูดเสียงสั่น ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงหายใจของเด็กๆที่ดังแผ่วในห้องเงียบ จนกระทั่งเด็กคนโตเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือเล็กๆของเขามาจับมือก้องภพ พ่อไม่ต้องร้องไห้หรอกครับเด็กพูดเบาๆแม่บอกว่าถ้าพ่อกลับมาหนูต้องยิ้มให้พ่อก่อน น้ำตาของก้องภพไหลออกมาอย่างไม่อาจหยุด เขากอดลูกแน่น มือสั่นจนรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นของเด็กชายในอ้อมแขน ลินดายืนมองภาพนั้นอยู่เงียบๆใบหน้าของเธอมีน้ำตาแต่ริมฝีปากกลับยิ้มอย่างสงบ ภาพเช้านั้นอบอุ่นจนเวลาเหมือนหยุดเดิน แต่ภายในใจของก้องภพรู้ดี ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว มันคือการเริ่มต้นของการชดใช้ การพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริง ไม่เคยสายเกินไป